ใหม่ Men Expert Pure and Matte Charcoal Black Foam โตโยต้าถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย
จริงหรือเปล่าคุณว่านเขาบอกเดี๋ยวนี้ร็อกไม่มาแล้วเป็นป๊อปเป็นอย่างอื่นมาแทน
จริง วันนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะ ว่าด้าเนี่ยด้าบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ป๊อปกำลังมาแรงมากวันนี้ด้ามีน้องๆมายืนยันอีก
ครับผม
ผู้หญิงผู้ชาย
โอ๊ยจะบอกว่าสวยๆใสๆอย่างด้านะคะ เป็นผู้หญิงสวยใสบอบบางแบบนี้ขอเชิญน้องๆวงโอลีฟค่ะ
น้องๆแนะนำตัวเองก่อนเลยดีกว่าอ้าวเริ่มจากคนที่อยู่ใกล้พี่โน่ที่สุด
สวัสดีค่ะเบสโอลีฟค่ะ
น้องเบส
สวัสดีค่ะบุ๊คโอลีฟค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะมุกโอลีฟค่ะ
สวัสดีค่ะพราวโอลีฟค่ะ
สวัสดีค่ะดาด้าโอลีฟค่ะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ดาด้าโอเลี้ยงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่ฝ่ายป๊อปแล้วก็พวกเขาข้างหลังเนี่ยกระเลวกระลาดเนี่ยเป็นชาวร็อก
ครับผม
เชิญออกมาข้างหน้านี้หน่อยครับ
มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมต้องออกไปแสดงตัวตนของชาวร็อกเกอร์ตัวจริง
ก็เป็นการยืนยันนะครับ หลายท่านอาจบอกเอ๊ะนี่มันเป็นมุมกล้องหรือเปล่าที่ทำให้เกิดความแตกต่าง ไม่ใช่นะครับ ให้เทียบนะ เท่ากับว่าน้องเขาสูงกว่าคุณตั๊กเพียงแค่2ช่วงตั๊กเท่านั้น
1โอลีฟเท่ากับ2
1โอลีฟเท่ากับ2ช่วงตั๊กครับ
พี่โน่พอพี่ตั๊กมายืนตรงนี้เลยรู้เลย
ว่าอะไร
ว่าคำว่าเศษคนเศษคนเนี่ยมันเป็นยังไง
กลับเลยกลับเดี๋ยวถามน้องโอลีฟหน่อยนะครับเมื่อกี้เพลงที่เราได้ฟังแว่วๆไปชื่อเพลงว่า
ยังโสดค่ะ
ถือว่าเป็นแนวเพลงอะไรสำหรับวงโอลีฟ
เพลงป๊อปค่ะ
ป๊อปเลย
นี่ไงเห็นไหมป๊อป
นี่กำลังมา วันนี้ผมสรุปทีมให้ก่อนนะครับ ฝั่งทีมร็อกเนี่ยพี่โน่เป็นหัวหน้าทีม
ได้
นะครับ แล้วก็ตามนี้แหละครับแจ็คแจ๊สตั๊กผ้ากุ้งนะครับ ส่วนทีมเพลงป๊อปนะครับก็จะมีพี่ดาด้าเป็นหัวหน้าทีมนะครับ แล้วก็โอลีฟนะครับเบสบุ๊กมุกพราววันนี้แข่งเกมกันนะครับ เป็นธรรมดานะครับมาที่โอโน่เนี่ยเราก็ต้องทักทายสาวๆกันก่อน เราจะมีการมอบดอกไม้
คุณแจ็คครับ
ครับผม ทุกอาทิตย์ผมจะมอบเป็นดอกกุหลาบบ้าง
ครับ
เป็นดอกลิลลี่บ้าง
ครับผม
แต่อาทิตย์นี้ ดอกแคร์จ้ะ น้องพราวดีกว่า
มา ออกมาเลยครับ
ทำผมแบบนี้เดี๋ยวน้องเขาดูว่าเราไม่เรียบร้อยมันเป็นพังมากเกินไป
ต้องทำยังไง
เปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรง
เป็นทรง
ดี
ดูมีรังสี
ไอชาวร็อกกับเรื่องของคนร้องเพลงป๊อปเนี่ย
ครับผม
การสไตล์การแต่งตัวมันต่างกันเหลือเกินนะคุณ
เป็นสไตล์ของผมเองฮะกางเกงของผมเป็นไงครับผม เป็นกางเกงขาเดฟที่เขาเรียกว่ารีบมากๆทำไมซักโอ้โห บูท บูท
อะไรให้ตายอ่ะสุดยอดที่ไหนมาเนี่ย ที่ไหนมาเนี่ย
ผ่านพุทธ
ผ่านพุทธเหรอ
ใช่
ผ้าดีมากเลยเนี่ย
ดีสิ
เหรอ
ใช่
ผ้ายืดป่ะผ้ายืดป่ะ
ผ้ายืดสุดๆ
ใส่สบาย สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนไปก่อน
ผ้าใส่สบายไหมเนี่ย
ดี
ฮะ
ไปก่อน
นี่ผ้ายืดเนี่ยดู
โอ้ยยืดยืดอย่าไปก่อนไปก่อนไปก่อนอะไร
ทำไม
กางเกงหนัง
ชาวล็อกที่แท้จริงอ่ะนี่ยังเป็นตัวปลอมอยู่
ครับผม
ของจริงกางเกงต้องขาดวิ่นวิ่นทีมงานขอมีดหน่อย
มอบดอกไม้ที่มอบดอกไม้
เกงของป้ายหน้า
กิ่งดอกแคร์อันนี้ ที่พี่จะมอบให้หนูนั้นความหมายดีมาก เราจะได้แคร์กัน พอเราแคร์กันเรามีใจให้กัน เราก็จะจูงมือกันไปอยู่บางแค
อ๋อคบกันจนแก่จนเฒ่า
ครับผม ถ้าเราเกิดหิวข้าวขึ้นมาเราก็จะกิน ดอกแครต้มกัน
กินได้ด้วยเป็นยาดอกแครเป็นยา
ถ้าเราอยากกินของหวานเอแคร์ไงจ๊ะ นี่เลยเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะมอบดอกแคร์ให้น้องครับผม
ต่อไป
มาเลย
มอบให้ใครมอบให้ใคร
เลือกใครคะ
ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับผมภาษาอังกฤษของหนังสือก็คือน้องมุกครับ
เรียนที่ไหนเนี่ย
มุกนี่มัน pearl นะครับมันเป็นหอยมุกเป็นมุกใช่ไหมครับแต่ถ้าหนังสือนี่ book ครับไม่ใช่มุก
โอเค
เอาไหนก็เอาไหน
งั้นขอบุ๊กแล้วกัน
น้องบุ๊กครับ
พี่อยากจะบอกน้องว่า ถึงพี่จะไม่หล่อเหมือนคนอื่น แต่พี่ไม่มีคนอื่นเหมือนคนหล่อแน่นอน น้องบุ๊กครับเมื่อเช้านี้
เอาละ
ผมเนี่ย ไม่ได้กินข้าว
เอาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะเพราะผมคิดถึงคุณ
เยี่ยมเลย
ตอนกลางวันผมก็ยังอดอีก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะผมคิดถึงคุณ
โอ้โห
ตอนเย็นผมก็ยังไม่ได้กิน
เพราะอะไร
คิดถึงเขาเพราะผมคิดถึงคุณ ตอนกลางคืนผมก็นอนไม่หลับ
คิดถึงคุณ
หิวข้าว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกให้เลยนะจ๊ะ
โอเคมอบดอกไม้เดี๋ยว
เป็นไงพี่ด้า
ผมขอถามคุณหน่อยคุณก็คุณเป็นชาวร็อกที่แต่งตัวคนละสไตล์กับเขาเหมือนกัน เสื้อผ้าคุณนี่
ร็อกแนวไหนเนี่ย
ผมจะบอกว่าผมเป็นชาวร็อกตัวจริงคุณว่าน
ค่ะ
ผมสะสมของของศิลปินเนี่ยทุกเบอร์ เสื้อตัวนี้
เสื้อนี่
เสื้อตัวนี้จากเนียวาน่า
เนียวาน่า
เสื้อยืดตัวนี้จากสลิปน็อต
โอ้ยสลิปน็อต
ถุงมือจากเมกาเดธ
เมกาเดธ
ข้อมือจากเมทัลลิก้า กางเกงยีนจากเตกเลโต รองเท้า
ไหนอะ
วัสก้า
เฮ้ยอะไรนะโอ้โหวงอะไรนะ
วัสก้า
วัสก้า
วัดแก่
เฮ้ยต้องเป็นวงดังจากเมืองนอกแน่ๆเลยอะ
วัดสวนแก้วครับผม
คุณตั๊กเลยครับ คุณตั๊กน้องเบสนะครับ ก็เป็นคนที่สูงที่สุดนะครับ
อยากให้ยืนเทียบกันมากเลย
คุณตั๊กครับ ป้าเขามาตามคุณซื้อคูปองเนี่ยคุณยังไม่ได้จ่ายค่าคูปองเขาเลย
คูปองค่าอะไรอ่ะ
อ้าวนี่คุณกำลังเดินเข้าบ้านยักษ์ดรีมเวิลด์อยู่
ที่ส่งมุกให้เลยเหรอ
โอ้ไม่เคยให้ใครเลยเนี่ย
โอเคโอเคมา
น้องจ๋า
น้องจ๋า
พี่ชอบน้องมาก
พี่ชอบน้องมาก
พรุ่งนี้ว่างไหม
พรุ่งนี้ว่างไหม
เดี๋ยวพี่ครับ อ้าว
เล่นต่อกรเนี่ย
ว่างสิว่าง
สิ น้องครับ น้องครับ
พรุ่งนี้ว่างไหม
พรุ่งนี้ว่างไหม
ไปเจอกันที่สยาม
ไปเจอกันที่สยาม
เดี๋ยวเราไปดูหนังกันนะ
เดี๋ยวเราไปดูหนังกันนะ
แต่มีข้อแม้
แต่มีข้อแม้
ซื้อตั๋วให้พี่ด้วยนะพี่ซื้อไม่ถึง
ขอโทษนะครับพี่ตั๊กบริบูรณ์นะฮะ ผมจะนำนี่นะครับ ดอกรักนะฮะไปวางไว้ที่ลำโพงนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมจะวางเอาไว้
ทำไมอ่ะ
ที่ลำโพง แล้วผมจะให้น้องเบนนะครับ เดินไปหยิบดอกรักมาครับผม
อะไร
นี่เขาฝึกมา
เชิญเลยครับ มาที่นี่สิครับ
เอ็วิธีให้เขาแปลกมากให้ส่งให้ถึงมือ
ขณะที่น้องเบสนะฮะได้เดินไปหยิบดอกรักเนี่ย นึกถึงอยู่เพลงหนึ่งครับผม
เพลงอะไรครับ
พบรักที่หัวลำโพงพบรักที่หัวลำโพง
ครับเบสด้วยครับ โอ้ ชาวร็อกคนสุดท้าย คุณแจ๊ส
นี่ น้องมุกเลยครับ
น้องมุก ครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สวยถี่เบ้าตาเลยแหละ ใช่เลยสวยเตะตาคงไม่พอรู้ยังว่าใครดอกคนอื่นมีกันหลายๆดอกแล้ว เราเป็นคนไทย ต้องดอกนี้
ชาวล็อกเลยมอบพวงมาลัยครับ
คุกเข่า เอาชันจ้ะ ที่รัก เราเป็นคนไทยบอกรักกันแบบไทยๆนะจ๊ะ มือพนมมือกัน ฟังธรรมะแล้วไม่โง่
ฟังธรรมะแล้วไม่โง่
แต่ถ้าฟังโปเตโต้ถึงมีรักแท้ก็ดูแลไม่ได้
แต่ถ้าฟังโปเตโต้ถึงมีรักแท้ก็ดูแลไม่ได้
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสากลโลก
ในสากลโลก
ได้ทำไมล่ะ
ทำได้ด้วยเอาสิ
เอาดิ มาเยอะๆอย่าไปยั้งเลยข้า แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
มีแถม
มีสอน
แต่ทำบ่อยเฮ้ย
น้องแถมให้แถมไง
ในสากลโลก
ในสากลโลก
น้องมุกคนนี้นะ
น้อง มุกคนนี้นะ
จะรักพี่แจ๊ตลอดไป พูดไปมันเป็นมุกออกรายการคิดมาก
จะรักพี่แจ๊คตลอดไป
สาธุทุกสิ่งที่พูดขอให้มันเป็นจริงเถอะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ เรารู้จักกันไปแล้วมอบดอกไม้ให้สาวๆกันไปแล้วเข้าสู่เกมแรกเลยไหม
เกมวันนี้เนี่ยผมเลือกมาจะเป็นเรียกว่าถนัดทั้งสองฝ่ายครับเกมหนึ่งจะเป็นของแนวร็อกเกมหนึ่งจะเป็นของแนวป๊อป
ว้าว
เกมแรกนี่เป็นแนวร็อกก่อนเป็นเกมของชาวร็อกครับชื่อเกมว่าเกมร็อกโหดโยกฮา